สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พี่ชื่อพี่ต้นน้ำเนาะอ่า จะมาสอนพวกเรานะคะ ในวันนี้ในหัวข้อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ ก็คือหัวข้อการสืบพันธุ์ของพืชดอก เนาะ ทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า การสืบพันธุ์ของพืชดอกเนี่ย ถามว่าทำไมเราต้องเรียนเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกแบบเฉพาะเจาะจงด้วย ทำไมเราไม่เรียนรวมกับมัน ทำไมเราไม่เรียนรวมไปกับเรื่องพวกการสืบพันธุ์ของสัตว์ การสืบพันธุ์ของมนุษย์อะไรแบบนี้เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยการสืบพันธุ์ของพืชดอกเนี่ยเขามีดีเทลที่ค่อนข้างแตกต่าง มีความแตกต่างจากอันอื่นอย่างสิ้นเชิง เดี๋ยวเราเรียนไปเราก็จะรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ ทีนี้มาเริ่มทีละตัว ก่อนที่จะไปถึงว่าการสืบพันธุ์ของพืชดอกเขาทำยังไงเขาผสมกันยังไง เรามาเริ่มจากดอกคืออะไรก่อน อ่า เรามารู้จักกับดอกไม้ก่อน ก่อนที่จะไปรู้จักกับดอกไม้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ใช่ก่อนที่จะไปรู้จักสิ การรู้จักกับดอกไม้ก็คือต้องเข้าใจว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งโอ้ easy เรียนตั้งแต่ประถม ถูกปะ โครงสร้างดอกเราเรียนตั้งแต่สมัย สมัยตัวยังเท่ากับโต๊ะไม้อยู่ โต๊ะไม้โรงเรียน เราเรียนมาว่าอะไร เรารู้ว่าภายในดอกนะคะ จะมีส่วนนอกสุดที่มีชื่อว่ากลีบเลี้ยง อ่า กลีบเลี้ยงเนาะ เป็นส่วนที่อยู่นอกสุดสีเขียวๆอันนี้ ส่วนที่เราเห็นเป็นสีฟ้า โอ้ยสวยงามนะคะ ดูมีความมีสีสันมากที่สุดละในในดอก ส่วนนี้เราจะเรียกว่ากลีบดอก คุ้นๆไหม จำได้เปล่า หรือฟื้นความหลังสมัยประถมหน่อย มีอะไรอีก ถัดเข้าไป ภายในกลีบดอกอีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะมีส่วนที่มีชื่อว่า เกสรเพศผู้ ทั้งทั้งก้อนเลยค่ะ ทั้งก้อนเลย เกสรเพศผู้เนาะ เพศผู้ แล้วก็ตรงกลางอันนี้ที่มี ที่มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนแบบเป็นถุงอะไรตรงกลาง อันนี้เราจะให้ชื่อว่าเกสรเพศเมีย อ่ะ ทีนี้มันยังมีอะไรที่มากกว่านั้นนิดนึง ตอนประถมเนี่ย ตอนเด็กๆเราก็จะเรียนประมาณนี้แหละ ก็รู้แค่นี้พอเนาะ เกสรเพศผู้เพศเมียกลีบดอกกลีบเลี้ยง แต่พอโตขึ้นอะไรที่เราต้องรู้เนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วย เรามาดูซูมเข้าไปหน่อย ซูมเข้าไปนิดหนึ่ง ภายในเกสรเพศเมียมีอะไรเป็นพิเศษ อ่า ภายในเกสรเพศเมียนะคะ ส่วนบนสุดตรงนี้ เราจะเรียกว่าสติกมา หรือว่ายอดเกสรเพศเมีย ส่วนบนสุดอันนี้ นี่ อันนี้คือรูปซูมที่พี่หามาให้เนาะ แล้วก็บริเวณที่เป็นเหมือนท่อตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าก้านเกสรเพศเมีย ก้านชู เกสรเพศเมียอะไรก็ว่าไป สิ่งที่สำคัญจริงๆภายในเกสรเพศเมียคือบริเวณนี้ รังไข่ ภายในรังไข่นะคะ จะมีสิ่งที่เรียกว่าออวุล เนาะ และภายในออวุลก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ไข่ อีกทีหนึ่ง อ่า ทีนี้มาดู อันนี้คือเกสรเพศเมียเรารู้จักไปละ เกสรเพศผู้ซูมกันนิดนึง เกสรเพศผู้จะมีส่วนที่เป็นสีส้มข้างบนเนี่ยค่ะ เป็นตุ่มๆเนี่ย เราจะเรียกว่าอับละอองเรณู เนาะ anther อับเรณู ส่วนที่เป็นก้านชูสีเขียวๆ อันนี้เราจะเรียกว่า filament ค่ะ ก็คือก้านชู เกสรเพศผู้เนาะ ไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากมาย รู้เท่านี้ อ่ะทีนี้ไปต่อไปต่อ มารู้จักกับชนิดของดอกกันหน่อยดีกว่า อันนี้พี่จะพยายามไปให้ไม่เร็วเท่าไหร่เนาะ เผื่อว่า คือพี่ไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่มาเรียนกับพี่เนี่ยเขาอยู่ระดับชั้นไหนกันบ้าง เพราะงั้นพี่จะสอนแบบกลางๆ โอเคปะ ชนิดของดอก ชนิดของดอกไม้นะคะ เราจะแบ่งออกได้ทั้งหมดเป็นสี่ชนิด อ่า ชนิดแรกคือดอกครบส่วน ดอกครบส่วนเนาะ ชนิดที่สองคือดอกไม่ครบส่วน ในมือพี่ก็จะสวยเหมือนหน้านิดนึงอะเนาะ มีอะไรอีก ดอกสมบูรณ์เพศ แล้วก็ ดอกไม่สมบูรณ์เพศ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้ดอกครบส่วนคืออะไร ดอกครบส่วนคือดอกที่มีทั้งกลีบเลี้ยง อ่ะพี่จะไม่เขียนนะ จะใช้วาดรูปแทนเพราะว่าขี้เกียจ ดอกครบส่วนคือดอกที่มีทั้งกลีบเลี้ยง มีทั้งกลีบดอก กลีบดอกเขาวาดกันนี้ปะ กลีบดอก อ่า วาดให้สวยหน่อย มีทั้งกลีบเลี้ยง มีทั้งกลีบดอก มีท้อง มีท้อง <laughs> มีทั้งเกสรตัวผู้ แล้วก็มีทั้งเกสรตัวเมีย อ่า แบบนี้ เนาะ อันนี้คือดอกครบส่วน มีหมดเลยทั้งหมดทุกอย่าง ดอกไม่ครบส่วนคืออะไร ดอกไม่ครบส่วนคือขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ขาดอะไรก็ได้ กี่อย่างก็ได้ นึกออกปะ คุ้นๆไหม อันนี้เคยต้องเคยเรียนมาแล้วเนาะ ขาดอะไรก็ได้ กี่อย่างก็ได้ เช่น ดอก A ดอกอะไรไม่รู้แหละ ดอก A ไม่มีกลีบเลี้ยง ก็ถือว่าเป็นดอกไม่ครบส่วน หรืออาจจะไม่มีทั้งกลีบเลี้ยง ทั้งเกสรตัวผู้ เกสรเพศผู้ ก็ถือว่าเป็นดอกไม่ครบส่วน นึกออกปะ คือขาดอะไรก็ได้ ขาดเกี่ยงก็ได้ ขอแค่ขาดเถอะ ก็ถือว่าเป็นดอกไม่ครบส่วน เนาะ ที่ดอกสมบูรณ์เพศคืออะไร ดอกสมบูรณ์เพศเขาจะ fix แค่นี้ค่ะ fix แค่เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย ต้องมีสองอย่างนี้ กลีบเลี้ยงกับกลีบดอกจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณค่ะ จะมีหรือไม่มีก็ได้ ไม่ fix เนาะ ที่ fix คือสองตัวนี้ต้องมีถึงจะถือว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศ โอเค ทีนี้ดอกไม่สมบูรณ์เพศคืออะไร ดอกไม่สมบูรณ์เพศคือ มีอันนี้ หรืออันนี้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เท่านั้น มีแค่เกสรตัวผู้หรือเกสรตัวเมียแค่อันใดอันหนึ่ง เท่านั้น ถึงจะถือว่าเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ เนาะ อันนี้ถามว่าออกข้อสอบบ่อยไหม ก็ ก็ออกไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ มันจะไม่ค่อยออกสนามใหญ่ๆ จะออกสนามเล็กแบบ final midterm ในโรงเรียนอะไรทำนองเนี้ยเนาะ อ่า อันนี้ก็ไปทำความเข้าใจมาเนาะ ไปดูต่อ ทีนี้มาถึงวิธีการของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียกันบ้าง เรารู้อยู่แล้วว่าพูดถึงเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย พูดถึงอะไรที่มันเป็นแบบ เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับเพศเมียก็ควรที่จะนึกถึงรังไข่ถูกไหมแต่ทีนี้มาดูว่าเดี๋ยวมันจะสร้างอะไรกันยังไง เนาะอันดับแรกอันดับแรก ภายในรังไข่ รังไข่แบบปกตินะ ตอนที่ยังไม่ได้มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์อะไรนะ ภายในรังไข่ของเขานะคะ จะมี ออวุลอะภายในรังไข่จะมีออวุลก่อน ภายในรังไข่จะมีออวุล อ่าภายในออวุลจะมีเซลล์เซลล์หนึ่งอยู่ ซึ่งเซลล์เซลล์นี้นะคะ เราจะให้ชื่อเขาว่าเป็น megaspore mother cell นะเซลล์ megaspore mother cell เซลล์ megaspore mother cell ตัวนี้เราทำให้เขาดูตัวใหญ่ขึ้นอ่าทำให้เขาดูตัวใหญ่ขึ้นนะ ถามว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ เซลล์ megaspore mother cell เนี่ยเป็นแบบเซลล์แม่เลยเป็นเซลล์ตั้งต้นเป็น เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะกำเนิดเป็นเซลล์อื่นๆต่อไปเนาะเซลล์ megaspore mother cell จะเกิดการแบ่งเซลล์ โดยเดิมทีแล้วเนี่ย megaspore mother cell จะมีจำนวนชุดโครโมโซมเป็น สอง เอ็น สอง เอ็น เนาะ แต่ว่ามันจะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส เกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะ ได้เซลล์เซลล์หนึ่งซึ่งแบ่งนิวเคลียสเป็น สี่ อันจำได้ไหม การแบ่งเซลล์จำได้เปล่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะได้เซลล์ลูกทั้งหมดกี่เซลล์สี่เซลล์นึกออกไหม อ่ะทีนี้ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น มันได้สี่เซลล์ก็จริงแต่สามเซลล์นี้ จะฝ่อค่ะ ให้ไปเลย ฝ่อ นึกออกไหมฝ่อ หนึ่งเซลล์อันนี้แหละที่จะเป็นพระเอกนะคะ เป็น main เป็น ตัวเด่นของเรื่องนี้นะคะ เซลล์ลูกหนึ่งเซลล์ซึ่งได้มาจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเราเรียนตั้งแต่ม สี่ ว่าอะไร อันนี้ หนึ่งเซลล์ที่ได้จากการแบ่งแบบไมโอซิสนะคะ จะมีจำนวนชุดโครโมโซมเท่ากับ n เดียวจำได้เปล่า จำไม่ได้กลับไปย้อนดูนะ stop ก่อนนะ หยุดคลิปที่ไว้แล้วไปย้อนดูก่อนรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเนาะ หนึ่งเซลล์อันนี้จะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส ไม่เหมือนเดิมนะ แบ่งเซลล์แบบไมโตซิสทั้งหมดสามครั้ง ไมโต ครั้งที่หนึ่ง จะได้กี่เซลล์เซลล์ลูกสองเซลล์ถูกไหม จำได้ไหมจำได้หรือเปล่า จำได้ไหมจำได้หรือเปล่า ได้เซลล์ลูกสองเซลล์การแบ่งแบบไมโตซิสหลังจากนั้นแต่ละเซลล์ก็จะเกิดการแบ่งแบบไมโตซิสอีกเป็นไมโตซิสครั้งที่สองก็จะได้อีกสองเซลล์ ถูกปะ หลังจากนั้นแต่ละเซลล์ก็จะแบ่งไมโตซิสเป็นครั้งที่สามอีก สุดยอดยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรรูปที่เริ่มบังละ ย้ายฝั่งสิ ไมโตซิสครั้งที่สาม แต่ละตัวก็จะแบ่งเป็นสองอ่ะเขียนไม่พอแล้วนะคะตัวนี้ แล้วก็เริ่มไม่สวยแล้วด้วย อืม อย่างนี้ละกัน โอเคปะอ่า ผลผลิตจากการแบ่งไมโตซิสทั้งหมดสามครั้งจะทำให้เราได้เซลล์ ซึ่งมีทั้งหมดแปดเซลล์นะแปดเซลล์นี้มีจำนวนชุดโครโมโซมเท่ากับ n เพราะอะไรจำได้ไหมเซลล์ตั้งต้นของเราเนี่ยมันคือ n เดียว การแบ่งแบบไมโตซิสจะไม่ทำให้จำนวนชุดโครโมโซมเปลี่ยนแปลงไปเนาะดังนั้น n ยังไงก็ n อย่างนั้น n เหมือนเดิม ก็จะได้ผลผลิตออกมาเป็นแปดเซลล์ ซึ่งมีจำนวนชุดโครโมโซมเป็น n หลังจากนั้นแปดเซลล์นี้จะเกิดการเรียงตัวภายในออวุลค่ะ เกิดการเรียงตัวภายในออวุลแบบนี้อ่าคุณคุ้นไหมรูปนี้นะคะ ด้านบนสุด ด้านบนสุด ด้านบนสุดสามตัวเราจะเรียกว่า antipodal เราเอาตรงนี้มาเรียงนะ เอาเอาบริเวณนี้มาเรียงเนี่ยแปดเซลล์ตรงนี้มาเรียง antipodal ไปแล้วสาม สองอันตรงกลางเราจะเรียกว่า polar nuclei โอเคสองเซลล์ตรงนี้ค่ะสองเซลล์ตรงนี้เราจะเรียกว่า synergid และเซลล์ตรงกลางตรงนี้พระเอกของเราเราจะเรียกว่า egg หรือว่าเซลล์ไข่นั่นเอง เวลาที่แปดเซลล์ที่เราได้มาค่ะ เกิดการเรียงตัวในรูปแบบนี้ เราจะเรียกว่าการพี่เริ่มพูดงงไหมแปดเซลล์ตรงนี้นะคะ เราเอามาเรียงแบบนี้ปุ๊บ เราจะเรียกโครงสร้าง ซึ่งซึ่งเรียงแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย โครงสร้างนี้จะมีชื่อเฉพาะนะคะ เรียกว่า embryo sac เป็นถุง embryo อันนี้คือขั้นตอนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ใครยังไม่ชัวร์หยุดย้อนฟังอีกรอบหนึ่งสำคัญมากนะ ตรงนี้แบ่งไมโอซิสก่อน เซลล์ตั้งต้น เซลล์ตั้งต้นคือ megaspore mother cell แบ่งไมโอซิสก่อนหนึ่งครั้งสามเซลล์ที่ได้มาฝ่อเหลือแค่เซลล์เดียว เซลล์นี้เกิดการแบ่งแบบไมโตซิสทั้งหมดสามครั้งนะคะ ได้เซลล์ลูกทั้งหมดแปดเซลล์ ซึ่งมีจำนวนโครโมโซมเป็น N โอเคแต่ทีนี้ก็เอามาเรียงกันในรูปแบบนี้ มีชื่อเรียกต่างๆนะคะ เราจะให้ชื่อเขาว่าเป็น embryo sac อันนี้จบนะ อ่ะ ไปต่อ คนอาจจะสงสัยทำไมหน้าพี่มืดนะคะ ตอนนี้ที่พี่อัดก็คือเป็นเวลาห้าทุ่มแล้วเนาะ ซึ่งสิ่งที่ช่วยพี่ได้คือโคมไฟนะคะ ตอนนี้ ถ้าเกิดหน้าพี่มืดไปหน่อยก็ ก็ให้อภัยนิดนึงนะ ดูดูเนื้อหาพอไม่ต้องดูหน้าพี่ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าไม่สวยเท่าไหร่ ไปต่อไปต่อไปต่อ นอกเรื่องอีกแล้วว่า ขั้นตอนการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ อืม เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้สร้างที่ไหน เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียสร้างที่รังไข่ถูกปะเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จะสร้างตรงนี้ นี่สปอร์ อ่าถ้าเกิดเราตัดภาคขวางมันออกมา ตัดตัดภาคขวางตัดแบบผ่ากลางมันอะเราก็จะเห็นข้างในนะคะข้างในข้างในก็จะเป็นแบบนี้อ่า ภายในอ่า ตัวอับเรณูนะคะจะมีเซลล์เซลล์แม่ที่มีชื่อว่า microspore mother cell อยู่ microspore mother cell เนาะ microspore mother cell ตัวนี้เป็นเซลล์ตั้งต้นหลังจากนั้นนะคะนางจะเกิดการแบ่งอ่า เกิดการแบ่งแบบ ไมโอซิส ตอนแรกมันมี สอง เอ็น ถูกไหมไมโครสปอร์มี สอง เอ็น เนาะเกิดการแบ่งแบบไมโอซิสจะได้เซลล์ลูกทั้งหมดสี่เซลล์ ซึ่งสี่เซลล์นี้จะมีจำนวนโครโมโซมเป็น N อ่าแบ่งแบบไมโอซิสไง ไมโอซิส เนาะทีนี้ ภายในสี่เซลล์นี้อะค่ะ สี่เซลล์นี้จะเกิดการแบ่งแบบไมโตซิส ไมโตนะเขียนอันเดียวพอขี้เกียจเกิดการแบ่งแบบไมโตซิสได้ผลผลิตเป็นแบบนี้ คือมันไม่ได้แยกขาดจากกันชัดเจนอะมันแค่ แบ่งเป็นนิวเคลียสสองอันแต่ว่าตัวเนื้อเซลล์ก็ยังคงติดกันอยู่เนาะ อ่ะภายในหนึ่งเซลล์อันนี้ จะแบ่งเป็นเซลล์ที่เป็น generative cell นะคะ generative cell แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็น tube cell เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกันอีกว่าสองเซลล์นี้จะทำหน้าที่อะไรแบบมีความสำคัญยังไงเนาะ อ่า คนอาจจะสงสัยว่าพี่ก้มทำอะไรนะคะพี่บอกเลยว่าพี่แอบดูโพยบางทีพี่ก็ต้องดูว่าพี่จะสอนอะไรต่อไปเนาะ คือต้องการโป๊แตกไว้ก่อนไงเดี๋ยวมีคนมาเมนว่าพี่ต้นน้ำดูโพยหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเราก็เผยไตตัวเองก่อนเลยว่าใช่ค่ะดูโพยนะคะเพราะงั้นหนูให้อภัยพี่นิดนึงนะลูกนะบางทีพี่ก็ลืมไม่ต้องสอนอะไรต่อ โอเค อันนี้คือจบแล้วการสืบพันธุ์เพศผู้การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้คือมันง่ายค่อนข้างง่ายกว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียสังเกตปะเพศเมียนี่มันจะยุ่งยากมันจะแบ่งโอ้โหเยอะแยะไปหมดมีการเรียงตัวมีการนู่นนี่นั่น เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ easy มากแบ่งไมโอซิสหนึ่งครั้งไมโตซิสอีกหนึ่งครั้งจบ แค่นั้น เนาะ ทีนี้มาดูขั้นตอนการสืบพันธุ์ของพืชดอกกันหน่อยจริงๆขั้นตอนของการสืบพันธุ์เนี่ยค่ะเขาจะแบ่งเป็นสองแบบ ไม่ได้แบ่งเป็นสองแบบดิแบ่งเป็นสองขั้นตอนอ่าขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการถ่ายละอองเรณู ส่วนขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนของการ สร้าง ไม่ใช่สร้างขั้นตอนการผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ ทีนี้มาดูทีละตัว การถ่ายละอองเรณูเกิดขึ้นตอนไหน พี่จะไม่เขียนนะ เพราะว่ามันเข้าใจง่ายมาก การถ่ายละอองเรณูจะเกิดขึ้นใน ช่วงที่ ละอองเรณูจากเกสรตัวผู้นะคะ บินมาค่ะ บิน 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 แล้วก็มาแปะบนยอดเกสรเพศเมีย จบ อันนี้คือการถ่ายละอองเรณูจบแล้ว เนาะ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการผสมพันธุ์ค่ะ ละอองเรณูจะเกิดการเคลื่อนที่ลงมานะคะ เคลื่อนที่ลงมา ก่อนที่จะทอนใช้เข้าไปภายในออวุลนะ ก็มีการผสมนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงอีกทีหนึ่ง โอเค ทีนี้มาดูเรื่องการผสมพันธุ์อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เวลาที่ละอองเรณูเขามาแปะตรงนี้ค่ะ เขามาแปะตรงนี้แล้วเนาะ ถ้าเราซูมเข้าไป อ่า เราซูม ไม่สวยเลย เราซูมเข้าไปภายในละอองเรณูเราจะเห็นว่า เฮ้ย มันมีส่วนที่เป็นอะไร generative cell เมื่อกี้เพิ่งเรียนมา แล้วก็มีส่วนที่เป็น tube cell โอเคนะ สองเซลล์นี้ ทีนี้ สองเซลล์นี้นะคะ เซลล์ที่เป็น generative เนี่ย อยู่เฉยๆก่อน สวยๆ อยู่เฉยๆ tube cell ค่ะ tube cell ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะ มันก็คือเซลล์หลอด มันจะทำอะไร มันจะงอกหลอดค่ะ หน้าที่ของ tube cell คือการงอกหลอด เห็นปะสีเหลืองๆตรงนี้ งอก งอกใส่ยัดลงไปใน รังไข่ แล้วก็เจาะเข้าไป ในรูรูหนึ่ง ซึ่งรูนี้นะคะ ที่อยู่ติดกับ embryo sac นะคะ รูนี้จะมีชื่อว่ารู micropyle micropyle คืออะไร micropyle มันคือส่วนที่ มีความบอบบางมากที่สุด คือเป็นจุดที่ให้สารให้น้ำผ่านเข้าออก แล้วก็เป็นจุดแรกที่รากจะงอกมาจากเมล็ด เป็นจุดที่บอบบางที่สุด เพราะงั้นมันก็รู้ดีไง ก็เข้าจุดที่ง่ายที่สุด easy นึกออกปะก็มุดเข้าไปเลย ทีนี้ตอนแรกที่บอกว่า generative cell เขานั่งสวยๆ ใช่ไหม จริงๆเขาก็ไม่ได้นั่งสวยๆซะทีเดียวเนาะเขาจะต้องทำการแบ่งไมโตซิสอีกหนึ่งครั้ง แบ่งไมโตซิสอีกหนึ่งครั้ง เป็นแบบนี้ ซึ่งสองเซลล์เนี้ยมันคือสเปิร์ม เดี๋ยวพี่ต้นน้ำแล้วจะแบ่งสองเพื่อในเมื่อไข่มีฟองเดียว อ่ะจะไปอธิบายต่อว่าทำไมต้องเป็นสองสเปิร์ม ทีนี้พอเวลาที่เซลล์อ่า เซลล์หลอดนะคะเขางอกหลอดมาสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเจาะเข้าไปสำเร็จละ สเปิร์มสองตัวนี้จะเคลื่อนตัวเข้าไปภายใน embryo sac อ่านี่ไงสเปิร์มสองตัวเห็นไหม ก็ว่ายเข้าไปเลยจ้ะว่ายเข้าไป ตัวหนึ่งจะไปผสม สเปิร์มตัวหนึ่งจะไปผสมกับไข่ อ่าสเปิร์มจะไปผสมกับไข่หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งจะไปผสมกับสองเซลล์ตรงกลางจำได้เปล่าที่เรียนไปสองเซลล์ตรงกลางนี้มีชื่อว่า polar nuclei แปลว่าสเปิร์ม สองตัวเห็นไหมสเปิร์มตัวหนึ่ง จะไปผสมกับ polar nuclei อ่าในขณะที่สเปิร์มอีกตัวนะคะก็ว่ายว่ายว่ายไปไปผสมกับ egg เห็นปะ เอาจริงๆตั้งแต่เราโตมาเนี่ยเราเคยเห็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหนไหมที่สเปิร์มผสมกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่ egg ไม่มีนึกออกปะมีแค่พืชดอกเท่านั้นที่สเปิร์มเนี่ยเกิดอยากจะแบบอ๋อฉันอยากจะแตกต่างนะคะฉันก็ผสมกับ polar nuclei เข้าไปด้วย ไอการผสมแบบเนี้ยเราจะเราจะมอบชื่อเฉพาะให้เขาเนาะเป็นชื่อพิเศษเราจะเรียกว่าการปฏิสนธิซ้อน ปฏิสนธิ ซ้อน อ้าวหายไปเลย ปฏิ โอ้ลายมือสวย ปฏิสนธิซ้อน การปฏิสนธิซ้อนอันนี้ไม่พบในสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจาก พืชดอก เนาะเป็นการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับ polar nuclei และสเปิร์มกับ egg โอเคเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันต่อว่าแล้วมันเจริญเติบโตกลายไปเป็นอะไร สังเกตว่าพอสเปิร์มอ่ะปากกาพี่หายไปอ๋ออยู่นี่สเปิร์มนะคะมีจำนวน N มีจำนวนโครโมโซม N ชุด polar nuclei มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับคนละ N เนาะดังนั้นพอมารวมกันจะได้ สารชนิดหนึ่ง จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเอนโดสเปิร์มเอนโดสเปิร์มตัวนี้จะมีจำนวนชุดโครโมโซมเท่ากับ สาม เอ็น นี่ไง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม รวมกันเป็น สาม เอ็น ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะสเปิร์มที่ไปผสมกับ egg นะคะจะได้ผลผลิตออกมาเป็น สอง เอ็น ซึ่งเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าไซโกต และไซโกตก็จะเจริญไปเป็น เอ็ม บริโอ ถูกปะและ เอ็ม บริโอ ก็จะเจริญกลายไปเป็นต้นไม้เล็กๆจิ๋วๆต่อไป เก็บนะ ตรงนี้ถ้าใครไม่ทันหยุด ย้อนไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้เลยในเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอก ออกข้อสอบบ่อยเพราะว่าเห็นป่ะ detail มันเยอะไงมันต้องจำอะไรเยอะแยะไปหมด ดังนั้นออกข้อสอบ บ่อยแน่นอน โอเค ทีนี้มาดูกันนิดนึงว่า ถ้าสมมติว่า ดอกเนี่ยเขาผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นกับมันเนาะ อันดับแรกเลยเราพูดถึงกลีบเลี้ยงก่อนกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยง <laughs> วัดสั้นกลีบเลี้ยงกลีบ ขับตัวเอง กลีบเลี้ยงนะคะเวลาผสมพันธุ์เสร็จแล้วปุ๊บนางก็จะหมดหน้าที่แล้วไงไม่ต้องปกป้องดอกและไม่ต้องอะไรแล้วก็จะหลุดหายไปตามกาลเวลาเนาะหลุดร่วง หลุดร่วงหายไป กลีบดอกเกสรตัวผู้ยอดเกสรตัวมีก็อยู่ตัวเมีย ลิ้นพันเอาใหม่ กลีบดอกยอดเกสรตัวผู้ยอดเกสรตัวเมียอันนี้ก็จะหลุดร่วงแบบเหมือนกัน เนาะ นางก็จะหายไปอะไรไป ประมาณนี้ส่วนออวุ้นค่ะออวุ้นออวุ้นก็คือส่วนที่ห่อหุ้มไข่อยู่เนาะออวุ้นอันนี้จะเจริญกลายไปเป็นเมล็ด อ่าเจริญเป็นเมล็ด รังไข่เจริญไปเป็นอะไรจำได้เปล่า ผลตอนเด็กๆเคยเรียนแล้วประถม เนาะ ส่วนผนังหุ้มรังไข่นะคะจะเจริญกลายไปเป็นเปลือก เปลือกของผลนั่นแหละ โอเคสเปิร์มบวกเอเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยสเปิร์มบวกเอกลายไปเป็นอะไรไซโกตถูกเปล่า อ่าไซโกตมี สอง เอ็น เนาะ ส่วนสเปิร์มกับ polar nuclei polar nucleus polar nuclei ก็เหมือนกันแหละเนาะ จะเจริญกลายไปเป็นเอนโดสเปิร์ม อะไรออกข้อสอบบ่อย สี่ตัวนี้แหละ ออกบ่อย มาก เนาะ อ๋อเมื่อกี้ลืมอธิบายว่าเอนโดสเปิร์มเขาจะกลายไปเป็นอะไรในอนาคตทำไมถึงต้องผสมกับเอนโดสเปิร์มเอ้ยทำไมถึงต้องมีเอนโดสเปิร์มด้วย พืช ไม่เหมือนกับสัตว์ เพราะว่าอะไรสัตว์เนี่ยเวลาที่ สมมติมนุษย์เนาะท้องลูก พี่มี baby สมมติพี่มี baby baby ของพี่จะได้รับสารอาหาร ที่พี่กินเข้าไปแล้วก็ส่งไปให้เขาถูกปะแต่ว่าพืชเนี่ย เขาไม่ได้มีแม่ ที่จะมาคอยแบบป้อนอาหารเอาอะไรให้ดังนั้นอาหารเนี่ยต้องสะสมเรียบร้อยแล้วต้องมีพร้อมให้เขา เขาเรียกว่าอะไรมีพลังงานมีสารอาหารมากพอที่จะให้เขาเนี่ยสามารถทะลุ งอกออกมาจากเมล็ดกลายเป็นต้นกล้าได้ นึกออกปะดังนั้นเอนโดสเปิร์มเนี่ยก็เลยจะมาตอบโจทย์ตรงนี้เป็นอาหารเลี้ยงตัวอ่อน เป็นอาหารเลี้ยงต้นอ่อนนะคะคอยทำให้น้องสามารถเติบโตงอกงาม ออกดอกออกผลออกมาจากเปลือกได้ออกมาจากเมล็ดได้เนาะอันนี้คือความสำคัญของเอนโดสเปิร์ม
สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนในเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกเนาะเป็นแบบ Preview ให้เราดูตัวอย่างเฉยๆว่าโอเคสไตล์การสอนจะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบแล้วก็อยากจะเรียนกับพี่ต่อเนาะสามารถติดตามโครงการ Edu Noo Noi ได้ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นอกจากพี่ก็จะมีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆเนาะเตรียมพร้อมจะเอาความรู้มาเสิร์ฟให้กับพวกเราถึงที่บ้านเลยโอเคสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็ขอขอบคุณมากๆเนาะอย่าลืมติดตามโครงการ Edu Noo Noi นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ